เอาละครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมมีรถกระบะแคปปีใหม่ไมล์น้อยราคาถูกมาฝากกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับแบรนด์นิสสันกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นนิสสันนาวาร่า 2.5e Cab Caliber เกียร์ธรรมดานะครับโฉมปี 2019 นะครับทุกคนได้เลขไมล์เพียงแค่ 34,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้จัดทรงลงแม็กอะโตมิกขอบ 18 มาให้เรียบร้อยนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานโครงสร้างเดิม 100%นะครับ คันนี้นะครับมีราคาตั้งขายเนี่ยค่าตัวของเขาอยู่เพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับได้ยินไม่ผิดแน่นอนครับ 399,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ไม่เกิน 8,000 เลย คันนี้นะครับสภาพดีมากได้ปีใหม่นะครับผมต้องบอกว่าสีดำก็ดูดุดันดีนะครับ ได้กระบะแคปที่ออปชั่นค่อนข้างจะโอเคนะ ก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะครับ แต่ราคานี่จับต้องได้เลย ใครหากระบะแคปราคาถูกอยู่นะครับคันนี้น่าจะเป็นคำตอบของท่านได้เนาะใครที่เข้ามาดูนะครับ อยากจะ จับจองอยากอุดหนุนผมนะครับ ก็ติดต่อผมที่ 083 นะครับ 824 6569 นะครับ หรือว่าใครที่เข้ามาดูยังไม่ถูกอกถูกใจนะครับ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อย ขอแค่ไลค์ขอแค่แชร์ ขอแค่กระดิ่งกด Subscribe กัน แค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วนะครับผมและผมก็จะมาลงคลิป กระบะสวยๆเกรด A ให้ลงดูทุกวันเลยนะครับ ต้องมีสักคันถูกใจท่านบ้างแหละนะครับ ผมก็จะทำให้ดูเรื่อยๆเนาะถูกใจคันไหนก็จับจองคันนั้นได้เลยนะครับ คันนี้นะครับยังไม่ติดจองนะครับ สนใจก็ยังจับจองได้อยู่นะครับ เรื่องของสภาพอะไรเป็นยังไงบ้าง ไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะพาไล่ดูทีละจุดรอบคันเลยนะครับ เริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ในโฉมนี้เนี่ยของเขาไฟหน้าเป็นหลอด multi-reflector นะครับแบบเรียบง่ายเลยนะครับ โคมใสๆนะครับ เป็นหลอดแท้โคมแท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับผมกระจังหน้านะครับโฉมนี้ของเขาเป็นกระจังหน้ากรอบครอบด้วยโครเมียมนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับแผงพื้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นโทนสีออกเทาๆนะเป็นโทนสีเทาด้านนะครับ ก็ดูสปอร์ตดูสวยงามดีนะครับ โลโก้เป็นโครเมียมนะครับไฟตัดหมอกโฉมนี้ยังไม่มีมาให้นะครับ แต่ว่าเขามีช่องมาให้นะครับ ลูกค้าสามารถที่จะไปถอดช่องตรงนี้ออก แล้วก็ใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมภายหลังได้นะครับเขาเผื่อช่องมาให้แล้วนะครับราคาถูกๆครับออปชั่นบางส่วนก็หายไปนะครับ ที่โรงงานไม่ได้ให้มานะครับ แล้วก็ขายตามสภาพเนาะขายตามสภาพเดิมๆไปเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องโครงสร้างเนี่ยลูกค้าได้โครงสร้างที่สวยเดิม 100% แน่นอนนะครับ มาดูส่วนต่อมากันเลยนะครับ เอาที่คิ้วล้อก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการตีโป่งคิ้วล้อมาเล็กน้อยนะครับ จะไม่ได้ออกอะไรมามากมายนะครับ แต่ว่าก็ดูสวยงามโฉบเฉี่ยวดีนะครับ ส่วนล้อแม็กนะครับ อย่างที่เกริ่นไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมล้อแม็กอะโตมิกขอบ 18 นะครับ ได้ยางคินโตะนะครับ สเปคยางคันนี้นะครับ จะอยู่ที่ 255 65 R18 นะครับผม ก็จะบอกว่าสวยงามอาจจะมีดูล้นซุ้มนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวให้ดูล้อหลังนิดนึง อาจจะมีล้นซุ้มเลยมานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในกฎหมายกำหนดนะ ไม่ต้องกลัวว่าจ่ายจะเรียกนะครับก็คือระยะก็ไม่ได้โอเวอร์ขนาดนั้นนะครับผมในส่วนของตัว ไฟเลี้ยวนี่ในโฉมเนี้ยไฟเลี้ยวเขาจะไม่ได้อยู่ที่ตรงกระจกมองข้าง กระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมเพียวๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือไฟเลี้ยวจะแยกมาอยู่ตรงแก้มนะครับ ส่วนตัวฟิล์มคันนี้เจ้าของเก่าจัดมาให้ 40% รอบคันก็จะดูใสๆสว่างๆนะฮะ คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับเบ้ามือจับประตูโฉมนี้ของเขาเป็นโครเมียมนะครับผมสวยงามดีนะครับ สภาพใสๆเงาๆได้อย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวบอดี้รถนะครับ ผมให้ดูมุมด้านข้างก่อนนะครับ ว่าจะสังเกตว่าคันนี้สีดำค่อนข้างเนียนนะครับ ไม่มีลักยิ้มขนแมวคันนี้มีไหมมีอยู่แล้วนะครับ มือ 2 ต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่ารอบคันเท่าที่สังเกตดูคันนี้มีขนแมวน้อยมากนะครับ แล้วจุดขนแมวเล็กๆเนี่ยก็สามารถที่จะขัดสปาเก็บสีเก็บงานได้นะครับ ได้รถสวยกริบเหมือนป้ายแดงแน่นอนนะครับเพราะรถปี 19 คันนี้ได้สภาพมาไม่ช้ำเลย ทีนี้มาดูภายในกันหน่อยดีกว่า ผมจะให้ดูในมุมมองของห้องโดยสารกว้างๆกันก่อน นี่แค่เปิดมาก็ว้าวแล้วนะทุกคน ผมจะดึงแล้วมาให้ดูกันเลย นี่ครับ อันนี้คือมุมมองของห้องโดยสารที่ลูกค้าจะได้ไปในราคา 399,000 บาทเท่านั้น นะครับ สภาพนี้เลยมีพรมกระดุมนะครับ รอบคันสีแดงปูมาให้แท้ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็คือไม่มีเหลือมไม่มีอะไรคือมันแท้เข้ารูปเลยนะครับ ของตรงรุ่นนี้เลยนะครับ เป็นกำไรของลูกค้าไปอีกนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อติดเอง ส่วนตัวเบาะนะครับ ในโฉมนี้เนี่ยเบาะของเขาเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าของเขาตัวนี้จะเป็นโทนออกสีเบจเนาะเป็นสีเบจสภาพก็ดูสวยๆนะครับ ก็ดูไม่มีฉีกขาดอะไรนะครับรอยยับรอยย่นนี่ก็แทบไม่เห็นนะครับ มีน้อยมากนะฮะไอ้ที่ด่างๆนี่ไม่ใช่มันเลอะนะ มันเป็นเหมือนว่ากำมะหยี่นะถ้าเราลูบเนี่ยอีกด้านหนึ่งมันก็จะขาวเหมือนเดิมนะครับมันอยู่ที่มุมมองด้วยเนาะมันก็ทำความสะอาดได้ง่ายครับ ตัวนี้ถามว่าเบาะผ้าเลอะยากไหมก็ผมกล้าพูดนะว่ามันเลอะยากเหมือนกันนะ <laughs> นะครับบางคนก็ไปซื้อไอ้ตัวอะไรนะไอ้ที่มันเป็นตัวหนังนะหนังหุ้มเบาะอะไรแบบเงี้ยก็ช่วยได้เยอะนะครับเพราะเบาะผ้ามันเลอะอยู่แล้วนะเจอน้ำเจอคราบสกปรกไปหน่อยนึงโอ้โหก็เช็ดกันเหนื่อยเหมือนกันนะครับก็หาอะไรมาคุมแก้ปัญหาเอาได้นะครับทีนี้ดูส่วนแผงคอนโซลกันบ้างนะครับผมนี่แผงคอนโซลก็ต้องบอกว่ามาสภาพสวยกริบไม่มีคราบกาวไม่มีแตกหักนะครับไม่มีรอยคราบอะไรนะครับสวยงามเลยนะฮะรุ่นนี้มีเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับแสดงผลเฉยๆแต่ทัชสกรีนไม่ได้นะครับจะเป็นปุ่มกดนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของการใช้งานก็ทั่วไปเลยนะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายนะครับแอร์บิดไอหมุนปกติ แต่ว่าออกแบบมาได้สวยงามนะครับดูมีความเท่หน่อยนะตัวนี้นะค่อนข้างชอบนะผมชอบนะเพราะว่ามันดูสวยงามดีนะครับในส่วนของตัวเกียร์ ครับตัวเกียร์ของเขาเป็น6 สปีดนะครับหัวเกียร์ก็ใสๆสวยๆอย่างนี้เลยแล้วก็ตรงนี้จะมีช่องเผื่อให้อีก3ช่องเนาะเป็นช่องสวิตช์นะครับจะไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมก็จัดได้เลยนะครับที่วางแก้วมี2จุดตรงคอนโซลกลางทีนี้เลขไมล์ครับมาดูเลยนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 35,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมต่อก็ไมล์สวยๆเลยนะครับผมแล้วก็ในตัวกุญแจของเขาจะเป็นกุญแจอย่างนี้นะจะเป็นกุญแจแบบ กุญแจไขนะแต่เป็นกุญแจรีโมทนะครับผมก็ใช้งานง่าย ๆนะครับก็เก็บเสียบไว้เหมือนเดิมเปิดสวิตช์ให้ลูกค้าดูฝั่งนี้กันหน่อยดีกว่าผมจะเปิดไฟให้ดูด้วยเนี่ยตัวนี้ไฟมันจะเป็นสีขาวนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ไฟจะเป็นสีขาวนะครับไม่แน่ใจว่าลูกค้าเห็นชัดหรือเปล่านะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมนะทีนี้ดูส่วนมุมกว้างด้านหลังกันหน่อยนะครับนี่ด้านหลังก็เป็นแคปตัวถุงข้างหลังนี่ยังไม่ได้ลอกออกเลยนะครับถุงยังใหม่อยู่เลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะแคปก็เป็นเบาะหนังนะครับมีมาให้เรียบร้อยแอร์หลังนี่ราคา 399,000 ก็มีแอร์หลังนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นค่ายโตโยต้านี่อย่างรีโวนี่ถ้าจะซื้อที่มีแอร์หลังนี่ต้องเล่นตัว G ตัวท็อปเท่านั้นนะราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 6-7 แสนนะครับอันนี้ได้อยู่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นครับได้มุมมองนี้เลยส่วนโครงสร้างนะครับนี่ดูน็อตของตัวประตูเลยนะครับ ไม่มีถอดแกะนะครับน็อตเดิมหมุดเดิมทั้งหมดนะครับทั้งตัวน็อตที่ body และน็อตที่ตัวประตูเองนะครับ serial number ทุกอย่างนะครับทุกจุดอยู่ครบหมดนะครับได้ของเดิมโรงงานเดี๋ยวฝั่งนู้นพาดูด้วยนะไม่ต้องห่วงพาดูรอบคันเลยนะครับด้านล่างเขาก็จะมีตัวกันรอยมาให้เนาะเป็นตัวคาร์บอน Kevlar สวยๆอย่างนี้นะครับ ดูสวยงามดีแผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ครบถ้วนตัวเลขทุกตัวทุกจุดอยู่ครบหมดนะครับบาร์โค้ดแท้โรงงานทั้งสิ้นหลังคาก็เป็นโทนเบจนะไม่มียันไม่มีอักขระนะครับได้สภาพอย่างนี้เลยนะครับผมสวยงามครับตามท้องเรื่องแน่นอนนะครับ ดูมุมด้านกว้างก็ ลักษณะอย่างนี้นะก็สวยงามดีนะครับลูกค้าได้สีดำใครชอบสีดำคันนี้น่าจะถูกใจนะครับผ่อนสบายๆนะครับไม่ต้องไปซื้อกระบะแพงก็ได้ปีใหม่ไมล์น้อยมาใช้งานนะครับนี่ล้อแม็กด้านหลังให้ดูด้วยที่ผมให้ดูล้อแม็กบ่อยๆข้างละรอบเนี่ยไม่ใช่อะไรจะให้รู้ว่าล้อแม็กของรถแต่ละคันที่ผมรีวิวเนี่ยไม่ได้เคยมีแบบไปปีนฟุตบาทหรือว่าไปถูไปขูดอะไรมาสภาพก็สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับออกไปไม่ต้องซ่อมนะครับใช้งานยาวๆไปเลยนะฮะแล้วก็ตัวแผงกันโคลนอันนี้เขาติดตั้งมาให้แล้วแคสซีสวยๆตรงๆนะครับสภาพก็รถใช้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้ไม่ใช่รถน้ำเค็มนะไม่ต้องห่วงนะครับตรวจสอบได้รู้แหล่งที่มานะครับ ไม่สวยไม่เดิมนะครับเจอภายหลังยินดีซื้อคืนทุกคันทุกกรณีเลยนะครับผมนี่โลโก้ต่างๆอยู่ครบเนี่ยโอ้โหรถเงามากเนี่ยเห็นตัวผมสะท้อนกลับมาเลยเห็นไหมนะฮะเดี๋ยวผมพาดู liner ด้วยดีกว่า เปิดมาปุ๊บนะครับตัวนี้เนี่ยลูกค้าได้ liner ค่อนข้างใหม่เลยนะครับรู้สึกว่า liner คันนี้แทบจะไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าเท่าที่สังเกตเนี่ยสังเกตมันจะ liner เนี่ยถ้าใช้งานมันจะมีรอยถลอกไว้บ้างเนาะเป็นปกตินะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแต่คันนี้เนี่ยรู้สึกว่าแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย liner สภาพค่อนข้างกริบนะครับเนี่ยให้ดูพื้นต่างๆของเขานะครับเป็น liner ของแท้นะครับนี่คือเป็นของแท้ศูนย์นิสสันเลยนะครับ 5,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้นะครับผมเนี่ยก็คือสภาพ clean นะครับเหมือนได้รถใหม่เลยคันนี้ผมกล้าพูดเลยนะว่าใครได้คันนี้ไปเนี่ยนะครับกับอีกคันหนึ่งที่ผมเคยลงไปแล้วเป็นคันสีขาวตัว sport version อ่ะตัวนั้นอ่ะสองคันนี้ใครได้ไปนะถ้าเป็นกระบะหากระบะถูกๆนะผมบอกเลยว่าคุณใช้แต้มบุญเลยเพราะว่าสภาพนี้ผมได้มาไม่กี่คันนะครับเราได้มาก็อยู่ไม่นานนะครับเพราะว่านาวาร่าเป็นรถกระบะถูกเนาะเป็นกระบะทางเลือกนะครับถามว่าบางคนถามว่าเอ๊ะทำไมนิสสันถึงถูกกว่าคนอื่นเขาเลยได้ปีใหม่ไมล์น้อยทำไมขายราคาถูกจังรถเป็นอะไรหรือเปล่าต้องบอกว่าคือด้วยราคาป้ายแดงของนิสสันนะครับแต่ละรุ่นเนี่ยอย่างกระบะแคปด้วยกันเนี่ยนะครับถ้าเขาจะไปขายราคาแข่งกับพวกโตต้าอีซูซุอะไรเงี้ยผมว่าเขาขายแข่งไม่ได้หรอกเนาะเพราะว่าพวกโตต้าอีซูซุเขาเป็นชั้นนำเรื่องกระบะอยู่แล้วนะครับแต่ว่านิสสันนาวาร่าเนี่ยเขาก็ทำมาเป็นกระบะทางเลือกเนาะราคามือหนึ่งก็ไม่ได้แพงโอเวอร์ราคามือสองก็อย่างที่รู้กันครับว่าคนที่ซื้อกระบะป้ายแดงมานิสสันเนี่ยแล้วก็มาขายมือสองเนี่ยค่อนข้างจะขาดทุนนะครับขาดทุนเยอะเพราะราคาตกนะครับแต่ว่าใครที่มาซื้อมือสองเลยที่เป็นนิสสันเนี่ยยิ้มเลยเพราะว่าได้กระบะปีใหม่ไมล์น้อยราคาถูกคนที่ได้รถไปใหม่เนี่ยคนที่ซื้อมือสองของนิสสันไปเนี่ยค่อนข้างจะได้กำไรเลยนะครับแต่ว่าถามว่าขายต่อในอนาคตราคาหายไหมก็หายอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติเนาะรถมันก็คือรถนะพี่แต่ว่าเรื่องของการใช้งานถ้าเราซื้อไปคิดว่าเราเน้นใช้งานเนี่ยนะครับเราอย่าไปซีเรียสเลยอย่าไปมองว่าเฮ้ยซื้อมาเดี๋ยวขายราคาตกถ้าคุณคิดว่าคุณจะใช้คันนี้ ไม่เปลี่ยนแล้วใช้ที่บ้านต่างจังหวัดใช้งานทั่วไปอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องไปออปชั่นเยอะอะไรมากมายก็ได้ผมว่านิสสันนาวาร่าเป็นกระบะทางเลือกที่ดีอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับไม่ต้องไปนั่งควักเงินแบบว่าหลัก 5-6 แสนนะฮะซื้อตัวกระบะแพงๆก็ถูกๆอย่างนี้ก็ใช้งานดีเหมือนกันนะครับที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.5 VGS Turbo นะครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพามารับชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันเลยดีกว่าครับผม ในส่วนตัวห้องเครื่องนะครับมารับชมกันเลยนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.5 VGS Turbo นะครับเป็นเครื่องยนต์ต้องบอกว่าแรงสะใจเลยตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับขึ้นเขาลงเขาบรรทุกหนักบรรทุกเบากรุงเทพต่างจังหวัดโอ้โหผมว่าตัวนี้เอาอยู่นะครับเครื่อง VGS นี่กำลังค่อนข้างดีเลยนะครับผมถามว่ากินน้ำมันไหมผมคิดว่าก็กินอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะไม่ได้ถือว่าประหยัดแล้วก็ไม่ได้ถือว่ากินแบบ over rate ขนาดนั้นนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ก็แน่นอนครับเราเน้นรถสวยเดิมเครื่องยนต์เครื่องเดิมเกียร์เดิมกล่องเดิมไม่เคย remap ไม่เคยจูนเครื่องไม่เคยดัดแปลงสภาพเครื่องยนต์ไม่เคยถอดแกะงัดแงะแกะไขไม่เคยมีนะครับสภาพเน้นคงเดิมนะครับผมพร้อมใช้งานได้เลยนะครับเครื่องยนต์แห้งๆเลยนะครับไม่ถึงไม่ใช่ข้างในเครื่องนะถึงว่าข้างนอกอ่ะถ้าเกิดได้เครื่องแห้งนี่ก็คือบรรลัยแน่นอนนะครับแต่ว่านอกเครื่องนี่คือไม่ได้มีคราบรั่วซึมหรือว่ารอยน้ำมันไหลเยิ้มอะไรออกมาให้เราเห็นเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับลูกค้าซื้อรถออกไปเนี่ยเราก่อนส่งมอบเราก็ดูแลของเหลวให้ใหม่นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอะไรให้ใหม่หมดเลยนะครับดูแลให้พร้อมใช้งานนะครับทีนี้มาดูส่วนของตัวโครงสร้างกันต่อเลยนะครับไม่ให้เสียเวลานี่ครับน็อตฝากระโปรงนะครับให้ดูก่อนจุดแรกว่าไม่ได้เคยมีขยับนะครับฝากระโปรงคันนี้ไม่เคยถอดน็อตไม่ขยับเลยนะครับใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยว่าสวยจริงนะครับสวยจริงท้าพิสูจน์เลยนะครับใครอยากเข้ามาดูรถจริงมาสแกนด้วยตัวเองนะครับมาได้ทุกวันนะครับเราอยู่ที่ บิ๊กซีตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับอยู่ถนน ร่มเกล้าเลยชื่อร้านสนุกคานะครับผมมาได้ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับผมยกเว้นปีใหม่กับสงกรานต์แค่นั้นที่เหลือมาได้ทุกวันนะฮะเพราะว่าเซลล์ก็อยากจะไปเล่นน้ำเหมือนกันนะครับไม่ใช่อะไรนะ นี่ก็ได้สภาพอย่างนี้เลยมาลองขับได้มาสแกนด้วยตัวเองได้นะครับฝากระโปรงก็แน่นอนครับถ้ารถไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนก็ได้ฝากระโปรงเดิมอยู่แล้วนะครับผมที่สำคัญเนี่ยผมเคยเกริ่นมาตั้งแต่คันนิสสันคันสีขาวแล้วว่าข้อเสียของนาวาร่าคันนี้คือฝากระโปรงมันหนักมากนะครับคือผู้หญิงเนี่ยอาจจะไม่ไหวผมกล้าพูดเลยฝากระโปรงมันหนักจริงนะครับแล้วมันก็ใหญ่ด้วยนะครับผมมันหนามากเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นข้อดีเพราะว่าวัสดุของเขาเนี่ยที่ทำมาหนักคือมันก็บ่งบอกว่า รถคันนี้นะครับนิสสันนาวาร่าเนี่ยที่เขาเป็นชิ้นส่วนประกอบมาในรถแต่ละอย่างเนี่ยเป็นวัสดุที่ไม่ได้กองแกงนะครับเขาไม่ได้ว่าเอาวัสดุกากๆอะไรเงี้ยมาใส่นิสสันก็ถือว่าเป็นแบรนด์รถยอดนิยมอีกหนึ่งแบรนด์ในเมืองไทยนะครับที่ค่อนข้างจะไว้ใจได้แล้วก็มีศูนย์บริการค่อนข้างเยอะอะไหล่รถญี่ปุ่นนิสสันก็หาง่ายนะครับราคาถามว่าตกไหมในอนาคตผมมองว่าก็เป็นตามกลไกตลาดเนาะอย่าไปซีเรียสเลยถ้าเราซื้อรถใช้งานนะครับราคา 399,000 บาทได้สภาพนี้ไมล์ 35,000 ได้ปี 19 นะครับได้เครื่อง 2.5 VGS Turbo แค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วไม่ว่าจะกรุงเทพต่างจังหวัดแรงต่างก็โอเคเลยนะครับทีนี้จะพาฟังเสียงเครื่องกันสักหน่อยนึงดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะ เกริ่นไปเยอะแล้วให้ฟังเสียงเครื่องกันหน่อยว่ามีก๊อกแก๊กงึกงักอะไรหรือเปล่านะฮะอันดับแรกก่อนขอเช็คเกียร์ว่างก่อนอันนี้ไม่มีอะไรนะที่เดี๋ยวตาไปพุ่งนี่ลูกค้าหายนะ เห็นไหมครับ ชึ่งเดียวติดนะครับ ทีนี้มาฟังเสียงเครื่องกันใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับ เครื่องเงียบๆเลยเสียงพัดลมทำงานเล็กน้อยนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะฮะให้ฟังเสียงเครื่องกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ระบบทุกอย่างนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับเดินเบาเงียบเรียบปกตินะครับผม ให้ฟังกันเลยประมาณนี้นะครับ ใกล้ๆเลยนะเดี๋ยวผมจะเงียบแป๊บนึงนะครับให้ฟังเสียงเครื่อง เห็นไหมฮะ เครื่องแบบใสๆนิ่งๆคลีนๆอย่างนี้เลยนะครับผมต้องบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับใครอยากได้กระบะแคปนะครับราคาถูกปีใหม่ไมล์น้อยนะครับต้องคันนี้เลยกับ นิสสันนาวาร่า 2.5e Cab Caliber ปี 19 ไมล์ 35,000 ราคา 399,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจคันนี้นะครับติดต่อผมได้ที่ 0838246569 นะครับหรือจะแอดไลน์ที่ QR Code ที่เบอร์โทรข้างๆเบอร์โทรของผมเนี่ยด้านล่างเนี้ยได้เลยนะครับผมส่วนรุ่นรถเนี่ยผมก็แปะเอาไว้ให้ทางด้านขวาล่างจอแล้วเนาะก็จะได้ดูกันระหว่างชมคลิปไปด้วยนะครับจะได้รู้ว่ารุ่นอะไรราคายังไงนะครับวันนี้ก็หวังว่าครบถ้วนนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ในรุ่นต่อไปนะครับหวังว่าคันนี้จะถูกใจใครหลายคนนะครับผมก็ตั้งใจทำคลิปทุกคลิปให้ออกมาดีที่สุดนะครับผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็จะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับต่อไปเรื่อยๆเลยผมจะรับปากลูกค้าเลยว่าจะรีวิวรถท่าน สวยๆอย่างนี้ทุกคันที่เป็นเกรด A แน่นอน ถ้ารถคันไหนที่สภาพไม่ได้ไม่ใช่เกรด A จะไม่ได้มาอยู่ที่ร้านผม แล้วก็จะไม่ได้มาอยู่ในคลิปของผมด้วยนะครับ เราซื้อขายกันอย่างจริงใจ เปิดใจโปร่งใสนะครับ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่ารถที่ได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน ลูกค้าหลายท่านเนี่ยที่ออกกับผมไปจาก YouTube เนี่ยนะครับ ถ้ากลับมาเจอกันก็ฝากคอมเมนต์นะฮะทักทายกันได้นะครับ ผมก็คิดถึงเหมือนกันนะครับ หลายท่านก็อยู่ต่างจังหวัดนะมาจากต่างจังหวัดกันหลายคนเลย ที่ดูคลิปผมแล้วก็มาซื้อกับผมที่กรุงเทพต้องขอบพระคุณไว้ณที่นี้เลยนะทุกคนนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ แล้วกันหน้าเจอกันใหม่รุ่นต่อไปนะครับ วันนี้เซลกรลาไปก่อนสวัสดีจ้า